คักหลายคักหลาย
แล้วก็ขอบคุณไปหอดอีเมมาจากยโส
อ่ามาจากอำนาจ
มาจากหลักสังขารเอาข้าวหลามมาให้
อาสบ
ตะบะโบ
เนี่ย
ฟัง ฟังหมอลำเนาะ และแสนดีใจแฟนมาตุม เห็นแฟนโทร มานั่นอัง
เอกพลมนตการ
โอ้ยเดนหอทั้งอยากเห็นผู้ ข้า ตาหน้าสิจังได้แฟนเอ๋ย ปีเก่า ปีเก่า พ่อสอพ่อสออย่างนี้อาจารย์เนี่ย
ฮะ
ปีเก่าปีเก่าพ่อสออย่างนี้
ปีหกหก
ปีเก่าพ่อสอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีใหม่นี่แม่นพ่อสอ
หกเจ็ด
หกเจ็ดอ่าหกสิบเจ็ด เอาขอให้พี่ทำทุกท่านโชคดี
หกหกสิบเจ็ดว่านั่น
เออ
จับมือกันไปสากล
แฟน ตา อยู่ใส่เนาะว่าเธอเนี่ย
ไอ้
ไปจะได้เท่านั้นคือส่งนัวเนี่ยกันแต่
กำลังเขียนเอาใหม่อยู่
บอก
ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วเด้
อ่า
เปลี่ยนนิสัยใหม่ตัว
เออ
เริ่มเศร้ากันแล้วที
อ่า ทั้งนั้นนี่เปลี่ยนนิสัยบ่พ่อดอก
เป็นหยังเป็นหยังบัดเนี่ย
ต้องเปลี่ยนสันดานนำ
เปลี่ยนบ่ได้เพราะมันฝังมาแล้ว
เก่าดีแล้ว
คักหลาย ฟังหมอลำฟังหมอลำฟังหมอลำ
เหรอ แล้วว่าเขากัดหูด้วยเหรอเฮ้ย เอาว่าดีครับ
สบายดี ว่างหัน ผู้ใดนออยู่อำนาจเจริญเนาะผู้ใดนอ
โอ้อำนาจ
บัดบัดเธอนี่ผู้ใดอยู่บัดนาเลี้ยงบัดนาเลี้ยงมีบอ
อยู่อยู่อยู่น้ำพระเจ้าวัดสุวรรณเห็นไหม
อ๋อ เขาว่าบ้านไหนก็ยกมือเบิดบอกครับ
เออวัดยกวัดเบิดแหม่
เอาสมาสอน สักหลาย
อำนาจอำนาจเลย
อำนาจเจริญนะอำนาจเจริญ
อำนาจทั้งหานิ้วเลยเลยไหม เออเอา
แฟนเอ้ย
มาผมแดงกันนอดจี
อันนี้อยู่หัวผู้อำนาจเจริญบ่
โอ้มาไกลเลย
แสดงว่าคนอำนาจมาครองเมืองแล้ว
เอออันอันผู้นี้เนี่ยเนี่ยมาจะใส่หรือไง
ผู้นี้ก็อยู่คู่บ่องคือกัน
มาจะใช้กระซางเด้อหมายเลขรถนี่กช
อ่ะ
กไก่ชอจริงหาหนึ่งเจ็ดเก้านี่ไป ง่ายรถเนี่ยเด้อ
รถยางหัวเหรอ
สิแมนคือไหนพูดง่ายบ่ได้ก็ไปถอดล้อซ้อยกัน